สวัสดีครับวันนี้นั้นก็เรากำลังสอนระวีของเราก็ที่ที่แล้วก็เราไม่มีโอกาสที่จะถามแล้วก็เราเข้าใจว่าช่วงนี้ก็เป็นมาได้ก็จะเป็นระยะเวลานานหน่อยนั้นก็ที่เราสามารถที่จะประชุมอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราอยากจะสอนสิ่งที่เรากำลังถามอยู่ก็คือว่าเรากำลังถ่ายวิดีโอหรือกำลังถ่ายการสอนของเราก่อนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่โบสถ์นั้นแล้วก็เรากำลังทำ so เป็นไปได้วันอาทิตย์คนจะดูเราเทศนาแล้วก็คนจะเห็นว่าอ่ะ ทำไมเขาเปลี่ยนสีของเสื้อหรืออะไรเลยเพราะว่าก็เป็นคนละวัน เราขอบคุณพระเจ้านั้นก็เพื่อทุกคนที่สนใจที่จะเรียนอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะเลยเพื่อการอ่านพระคัมภีร์ตอนเช้าที่เรายังถามอยู่ แม้ว่าเรากลับไว้ที่บ้านอยู่นั้นก็เรากำลังท้าทายทุกคนที่จะอ่านพระคัมภีร์ วันละหนึ่งบทเลยก็อาทิตย์นี้ก็เรากำลังทำกับหนึ่งโครินธ์หนึ่งโครินธ์เลย so ช่วยอย่าลืมอย่าลืมที่จะอ่าน โอเคในสองอาทิตย์ที่แล้วนั้นเรากำลังอ่านในหนังสือยอห์นบทที่ยี่สิบ ในหนังสือยอห์นบทที่ยี่สิบพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายและเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายก็กำลังปรากฏอยู่กำลังให้มีคนที่จะเห็นพระเยซูคริสต์อยู่ เดี๋ยวนี้อาทิตย์นี้เราจะศึกษายอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่สิบแปดถึงข้อที่สามสิบเอ็ด ก็เมื่อเราดูที่แรกเขาบอกว่าเมรี่ มามาดาลาก็จึงที่จะบอกพวกสาวกว่า เธอได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและพระองค์ก็ได้ตรัสคำเหล่านั้นกับเธอ เดี๋ยวนี้ก็เมรี่นั้นเขากำลังกลับไปที่จะบอกกับสาวกว่าเขาเห็นพระเยซูคริสต์ก็เขาเจอกับพระเยซูคริสต์ปัญหาคือว่าคำพยานในสมัยนั้นคำพยานของผู้หญิงเขาไม่ค่อยนับอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาอยากจะไปดูเขาอยากจะเห็นอยู่ ในข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบ พระเยซูคริสต์ทรงปรากฏพระองค์ก็ต่อเหล่าสาวก เว้นแต่โทมัสนะอันนี้เป็นวันเดียว อันนี้เป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายในขณะที่เราดู เราเข้าใจว่า พระเยซูคริสต์ก็ฟื้นขึ้นวันอาทิตย์ตอนเช้าอันนี้เป็นสาเหตุที่ในขณะที่เราเป็นคริสเตียนอยู่ เรานมัสการวันอาทิตย์ ที่จะระลึกถึงการฟื้นขึ้นจากความตายของพระองค์ เพราะฉะนั้นก็พระคัมภีร์อธิบายว่า คำวันนั้นก็ซึ่งก็เป็นวันแรกของสัปดาห์อันนี้ก็มาพูดถึงก็เป็นวันอาทิตย์เมื่อสาวก ปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิวทำไมเขากำลังกลัวพวกยิว เพราะว่าเขาเป็นสาเหตุที่พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน พวกฟาริสีพวกซาดูสีนั้นก็ต้องการพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพราะฉะนั้นก็พวกยิวเขากำลังตามอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ก็สาวกเขากลัวเขากลัวเพราะว่าเขาเห็นพระเยซูคริสต์ตายเขากลัวว่าเขาจะไปหาสาวกเลย สิ่งที่อาจารย์ขอให้คนสังเกตแบบเดียวนะ คือว่าการแตกต่างกัน ระหว่าง วันแรก กับ วันเพนเทคอสต์วันที่เขาประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะนี้เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาประทับอยู่อยู่ที่ท่ามกลางเขา และตรัสกับเขาว่าสันติสุขของ ของดำรงก็อยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ในขณะนั้นก็มีหลายคนเขากำลังเจออยู่ ที่ห้องที่สองที่ชั้นที่สองเขากำลังกลัวเขากำลังกลัวว่าพระเยซูคริสต์ก็จะตรัสอะไรกับเขา เพราะว่าเขากระจายกระจายไปเพราะว่าบางของความเชื่อของเขาก็อ่อน แต่เมื่อเขากลับมาอยู่ และพระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าสันติสุข ไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าทรงรักเขาอยู่พระเจ้าทรงรู้ว่าก็เขาเป็นคนที่แค่เป็นมนุษย์ เรามีจุดที่อ่อนอยู่ด้วย แต่ในขณะนั้นเขาบอกว่าประตูปิดแต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงปรากฏอยู่ ในขณะนั้นก็เราเห็นว่า พระเยซูคริสต์ยังทำการอัศจรรย์ได้ พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายก็ไม่มีจำกัดต่อพระเยซูคริสต์ ในพระกายของพระคริสต์ ในวันแรกอาจารย์อยากจะให้คนดูว่าก็มีห้าครั้ง ที่พระเยซูคริสต์ทรงปรากฏอยู่ กับ ห้าครั้งนั้น เขาบอกว่าถึงเมรี มักดาลา อันนั้นเป็นคนแรกเลย มีผู้หญิงอีกสองคนเมรีด้วยที่ไปกับเมรีตอนเช้านั้น แล้วก็สองคนที่เดินถนน แล้วก็สามก็เป็นสี่ก็เป็นเปโตร ปรากฏด้วยกับเปโตร และกับสาวกสิบสองคนอ่ะสิบเอ็ดคนสิบคนขอโทษนะ ปรากฏอยู่กับสาวกสิบคน ยูดาสเขาแขวนคอตาย แล้วก็โทมัสเขาไม่อยู่ อีกแปดวันนะเขาจะประชุมอีกที่หนึ่งแล้วก็เมื่อโทมัสเขาอยู่ แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ปรากฏห้าครั้งมีคนที่เห็นพระเยซูคริสต์ก็เป็นห้ารอบเลย เราเข้าใจว่าในที่สุดเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงให้สาวกก็เจอเรามีสิบคนอยู่ แต่พระคัมภีร์อธิบายว่าครั้งพระองค์ก็ตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และ สีข้างของพระองค์ เมื่อเมื่อพวกสาวกก็เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเขาก็มีความยินดี ในเรื่องนี้นั้นก็เขาให้เขาเห็น พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ เขาเห็นมือของพระองค์เขาดูว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นจริง หลายของเขาเขาสอนว่า อันนี้เป็นผี อันนี้พระเยซูคริสต์ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาเห็นตัวจริงอันนี้แค่เป็นผีเหมือนที่ เขากำลังคิดในใจแต่ความจริงก็เป็นพระเยซูคริสต์ตัวแท้เลย พระคัมภีร์อธิบายว่าเขาให้เขาเห็นพระหัตถ์ ที่ลอยตะปูอยู่ และเขาเห็นสีข้างของพระองค์ ที่หอกก็แทงเข้าอยู่ในจิตใจของพระองค์อยู่ ในขณะนั้นก็พระคัมภีร์กำลังสอนเขาว่าก็เขาไม่ต้องกลัว พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความดีความตายที่แท้อยู่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระเยซูคริสต์จึงตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขแค่ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เถิด พระบิดาก็ทรงใช้เรามาฉันใดเราก็ที่จะใช้ท่านทั้งหลายก็ไปฉันนั้น ในขณะที่เราเห็นว่า งานของพระเยซูคริสต์คืออะไร งานของพระเยซูคริสต์คือว่าที่จะออกไปที่จะสั่งสอนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า ที่จะให้มนุษย์รู้ว่าพระเจ้าคือใคร แล้วก็ให้มนุษย์ก็มีโอกาสที่จะกลับใจเสียใหม่แล้วก็ที่จะรับพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้าองค์เดียวของเขา ในขณะนี้ที่พระเยซูคริสต์กำลังตรัสกับสาวกว่า งานที่พระเจ้าให้เราทำเรากำลังให้คนทำด้วย พระเยซูคริสต์กำลังสอนเขาว่าก็อธิบายกับเขาว่าเขามีงานอะไรบ้าง ในขณะที่เราเป็นคริสตจักรในขณะที่เรารับพระเยซูคริสต์ เรามีงานอยู่ เรามีงานนั้นด้วย งานของเราคือว่าที่จะออกไปที่จะให้คนก็เข้าใจเรื่องของพระเจ้า สอนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า ให้มนุษย์ก็มีโอกาสที่จะรู้จักพระเจ้าที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะมี งานเดียวกันที่พระเจ้าทรงมีอยู่ ในข้อที่ยี่สิบสอง อาจารย์อยากจะใช้เวลานิดหนึ่งที่จะอธิบายเกี่ยวกับข้อที่ยี่สิบสอง เขาบอกว่าครั้งพระองค์ก็ตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขาและตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายก็จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ในเรื่องนี้ ก็เรามีความคิดเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง สาวกเขารับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อไหร่ ในกิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่พระคัมภีร์อธิบายว่าก็สาวกเขากำลังอาศัยอยู่แล้วก็เขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเวลานั้น ในเวลาที่เขาสามารถที่จะพูดภาษาอื่นๆในขณะที่เขาสามารถที่จะออกไปแล้วก็ทำการอัศจรรย์อยู่ แต่ในขณะนี้ก็มีคนที่สอนว่า อันนี้เขาเปรียบเทียบเหมือนปฐมกาล บทที่สองข้อที่เจ็ด ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดก็เป็นเวลาที่พระเจ้ากำลังให้ชีวิตกับอาดัม ที่พระเจ้าทรงสร้างอยู่ และในปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าและทรงระบาย ลมปราณแห่งชีวิตเขา ทาง ทางจมูกของเขาและมนุษย์จึงเกิดเป็นจิตวิญญาณ มีชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงให้อาดัมมนุษย์แรก มีชีวิต ในขณะนี้ อันนี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เวลาที่ สาวก สิบคนที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนั้นจะเกิดขึ้นแน่ๆในกิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ แต่ว่าอันนั้นเป็นเหมือนที่กำลังให้ชีวิตใหม่เหมือนที่สาวกเขากำลังรับพระเยซูคริสต์และกำลังบังเกิดใหม่ อันนี้เขากำลังเตรียมข่าวนั้นก็ ที่จะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ และในข้อที่ยี่สิบสามก็มาพูดถึงว่ามีอำนาจที่พิเศษที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เขา เขาบอกว่าถ้าฐานที่จะยกความผิดบาปของผู้ใด ความผิดบาปนั้นก็ที่จะถูกยกเสีย และถ้าฐานที่จะให้ความผิดบาป นั้นอยู่กับผู้ใดความผิดบาปนั้นที่จะติดอยู่กับผู้นั้น ในขณะนั้นก็เรากำลังดูว่าพระเจ้ากำลังให้เขามีโอกาสที่จะให้เขาเข้าใจว่า ใครจะรอดใครจะไม่รอด ในขณะที่เป็นคริสตจักรคริสตจักรก็มีมีอำนาจด้วยไม่ใช่ที่จะให้คนรับความรอด แต่ที่จะรู้ว่าใครรอดใครไม่รอด พระคัมภีร์อธิบายว่าผู้ที่ติดตามพระเจ้าก็เขาจะรอดคนที่ไม่ติดตามพระเจ้าไม่ยอมรับพระเจ้าเขาจะไม่รอด ความบาปของเขาก็จะติดกับเขาเลย เพราะฉะนั้นก็เขากำลังอธิบายกับสาวกของเขาว่า เขาสามารถที่จะออกไปสอนออกไปที่จะช่วยคนที่จะรู้จักพระเจ้า รับผิดชอบของเรา ในขณะที่เราเป็นมนุษย์เหมือนเหมือนสาวก เราต้องออกไปเดินเราต้อง ออกไปที่จะอธิบายกับเขาว่า เขาจะมีปัญหา ถ้าเขาไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ ก็ไม่มีทางอื่นที่เขาจะลบความผิดบาปของเขาได้ ไม่ว่าเขาทำงานอยู่หรือเขาเป็นคนที่ดีแค่ไหนถ้าเขาไม่ได้รับพระเยซูคริสต์เขาไม่มีโอกาสที่จะรอดได้ ในขณะนั้นก็พระเยซูคริสต์ก็มาอธิบายกับสาวกที่บอกว่าเขาจะมีงานเดียวกับพระเจ้า และเขายังไม่ได้รับการอัศจรรย์อันนี้จะเกิดขึ้นในกิจการบทที่สองหลังจากพระเยซูคริสต์ทรงทรงขึ้นไปสวรรค์ อันนั้นเป็นวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเขาเต็มที่เลย ในข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเก้า เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์จึง ปรากฏพระองค์อีกครั้งหนึ่งและโทมัสยอมเชื่อ แปดวันก่อน โอเคจากข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบสี่ก็มีแปดวันที่ผ่านไปอยู่ และโทมัสเขาไม่อยู่ แล้วของอาจารย์เอง ผมชอบโทมัสเลย เพราะอาจารย์เองผมเป็นคนที่ ผมจะเชื่อถ้าผมเห็น ผมไม่ชอบที่จะรับความคิดเห็นของใครก็ผมอยากจะพิสูจน์เองว่าเขาเป็นจริงหรือไม่จริง ว่าโทมัสเขาเป็นเหมือนกันอยู่ แต่ฝ่ายโทมัสที่เขาเรียกกันว่า ดิดูมัส ก็ซึ่งก็เป็นสาวกคนหนึ่งในสิบสองคนนั้น ไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมา โทมัสคำว่าดิดูมัสก็หมายความว่าเขาเป็นฝาแฝด เขาเป็นคนที่สงสัยอยู่ และในขณะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่อยู่กับพวกเขา ก็เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาอยู่เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาอยู่ เขาบอกว่า สาวกอื่นๆก็จึงบอกโทมัสว่าเราได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่โทมัสก็ตอบ ตอบเขาเหล่านั้นว่า ถ้าเขาก็ไม่เห็นรอยตะปู ที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วของขาแย่งเขาไปที่รอยตะปูนั้น ที่จะไม่ได้เอามือของ ของข้าแย่งเข้าไป ที่สีข้างของพระองค์แล้ว เขาที่จะไม่เชื่อเลย โทมัส เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์ ทรง ตายบนไม้กางเขน แน่ใจว่าโทมัสเขาเห็นว่าเมื่อเขาฝังศพของพระเยซูคริสต์ที่อุโมงค์ฝังศพอยู่ และเดี๋ยวนี้เราก็มาดูว่ามี มีแปดวันหลังจากพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย โทมัสไม่เห็นอะไรเลย โทมัสเขาไม่รู้เขาเห็นว่าสาวกบอกว่าอันนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเขาไม่เชื่อ ในข้อที่ยี่สิบหกเขาบอกว่า ครั้งล่วงไปก็แปดวันแล้วแล้วสาวกของพระองค์ก็อยู่ด้วยกัน ข้างในอีก และโทมัสก็อยู่กับพวกเขาด้วย ประตูปิดแล้ว พระเยซูคริสต์พระเยซูเสด็จเข้ามา และประทับยืนอยู่ที่ท่ามกลางและตรัสว่า สันติสุขดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ข้อที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพระองค์ก็ตรัสกับโทมัสว่า จงยื่นนิ้วมาที่นี่ และดูมือของเรา จงยื่นมือออกคลำที่สีข้างของเรา อย่าขาดความเชื่อเลยแต่ต้องเชื่อเถิด เมื่อเขาอธิบายกับ โทมัสว่าพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย พระเยซูคริสต์ก็ไม่อยู่ แต่พระเยซูคริสต์กำลังใช้คำพูดที่โทมัสเขาพูดเองเลย อันนั้นเป็นเหมือนที่เขากำลังอธิบายกับเขาว่า ก็พระเยซูคริสต์เขาเป็นจริง เมื่อเปโตรนะก็เมื่ออันดรูเข้าไปหาเปโตรเลยแล้วก็ก็เปโตรเขาไม่เชื่อแต่ว่าพระเยซูคริสต์กำลังอธิบายกับเปโตรว่าเขาอยู่ที่ไหนเขากำลังทำอะไรอยู่ที่จะให้เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์อยู่ทุกที่ก็พระเยซูคริสต์ทรงรู้ทุกสิ่ง ในขณะนี้โทมัสเขาฟังคำพูดของเขาอีก และในข้อที่ยี่สิบแปดเขาบอกว่าโทมัสก็ทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ และพระเจ้าของข้าพระองค์ ในขณะที่เรากำลังดูอยู่ว่าในสองคำนี้สองตำแหน่งนี้ก็แสดงว่าเป็นพระเจ้า โทมัสเขาเห็น โทมัสเขารับ โทมัสเขารอด เมื่อโทมัสนั้นเขาเห็นกับตาของเขาเอง แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเอานิ้วแล้วก็เขาใส่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้าจริงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าที่จะดูก็พอแล้ว แต่เขาบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ และ พระเจ้าของข้าพระองค์ เขายอมรับ พระเยซูคริสต์กำลังอธิบายในข้อที่ยี่สิบเก้า ในข้อที่ยี่สิบเก้าเขาบอกว่าพระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าโทมัสเอ๋ย พระท่านก็ได้เห็นเราก็ท่านจึงเชื่อ ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข เพื่อเราที่ไม่เห็น เพื่อเราที่วางใจ ใน พระเยซูคริสต์ เราเชื่อในพระคำว่าของพระเจ้า เราไม่เคยเห็นพระเยซูคริสต์เราไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์ก็ดูแบบไหน เราไม่เห็นพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย ความเชื่อของเราก็แข็งแข็งแรงกว่าโทมัสเลย เพราะว่าเป็นความเชื่อที่แท้อยู่ เราเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเรายังไว้ใจพระเจ้าอยู่เต็มที่ โทมัสเขาเป็นตัวอย่างแก่เรา ในขณะที่โทมัสเขาก็มาอธิบายเกี่ยวกับโทมัสนะ ที่เขาบอกว่าเขาไม่เขาเห็นเขาเชื่อ แต่ว่าก็มีความสุขกับคนที่ไม่เคยเห็นแต่เขายังเชื่ออยู่ด้วย ในชีวิตของเราเราต้องพึ่งกับพระเจ้า โดยความเชื่อ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในจิตใจของเราแล้วก็เราจริงๆเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าเราไว้ใจพระเจ้า อันนั้นเป็นความเชื่อที่แท้อยู่ อันนั้นเป็นความเชื่อที่ใหญ่ที่สุด ในข้อที่สามสิบ ถึงข้อที่สามสิบเอ็ด เขาพูดถึงความมุ่งหมายของข่าวประเสริฐของยอห์น สาเหตุที่เขาเขียนข่าวประเสริฐเลย ในข้อที่สามสิบเขาบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายประการ ต่อหน้าเหล่าสาวกของพระองค์ ซึ่งก็ไม่ได้จดไว้ในหนังสือ ในหนังสือม้วนนี้ เราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์อยู่กับสาวกอีกสี่สิบวัน ในเวลานั้นก็พระเยซูคริสต์กำลังสอนสาวกอยู่แล้วก็พระคัมภีร์อธิบายว่าไม่มีห้องใหญ่พอนั้นที่จะเก็บหลักการสอนของพระเยซูคริสต์ทั้งหมดอยู่ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับเขาสี่สิบวันแล้วก็กำลังช่วยเขาที่จะเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวนี้ คิดการสอนก็จะเป็นยังไง สมัยก่อนเขากำลังฟังการสอนของอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์คนนี้ เขาเป็นคนที่สอนเก่ง อาจารย์คนนี้เขาสามารถที่จะทำการอัศจรรย์ อาจารย์คนนี้ก็มีหลายคนที่กำลังตามเขาอยู่ แต่เมื่อเขาเห็นพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย เป็นพระเจ้า สี่สิบวันนั้นเขากำลังนั่งอยู่แล้วก็เขากำลังฟังเขากำลังดูพระเยซูคริสต์ที่ไม่ได้เป็นผีเลยแต่ว่าก็เป็นตัวจริงและเขากำลังเห็น หลักฐาน กับรอยตะปู ในขณะนั้นก็ที่เขาเห็นเขากำลังฟังอยู่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ฟังโดยการเป็นอาจารย์ แต่เขากำลังฟังโดยการเป็นพระเจ้า สิ่งที่พระเยซูคริสต์สอนสมัยก่อนเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้เขากำลังเข้าใจอยู่ หลังจากนั้นคนจะดูการ แตกต่างกันก็มากมาย ในกิจการบทที่สองแล้วก็ต่อไปเลยเขาเขาจะพูดถึงความกล้าหาญ ของสาวก และเขายอมสมัยก่อนเขาก็ไม่แอบไว้สมัยก่อนเขาก็มาปิดประตูสมัยก่อนเขาก็มาล็อกประตูอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เขาออกไปประกาศ พระคัมภีร์อธิบายว่าเขากำลังเทศนากับ ห้าพัน คนแล้วเขากำลังออกไปเขาไม่กลัวแล้วเขาไม่ได้แอบไว้แล้วเพราะว่าเขาเขาเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นในข้อที่สามสิบเอ็ด ที่เขาพูดถึงว่า แต่การที่ได้จดเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายที่จะได้เชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็ที่จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ ยอห์นเขาอธิบาย เขาอธิบายว่าอันนี้ไม่ใช่แค่ผู้พยากรณ์ที่ทรงเสียชีวิตอยู่แล้วหรือไม่ได้เป็นอาจารย์ที่สอนได้เก่งแล้วแต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระคริสต์ พระเมสสิยา พระแม่บดก ลูกแกะของพระเจ้า ที่จะเอาความบาปของโลกออกไปเลย เขาบอกว่าพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็ที่จะมีชีวิตโดยพระนาม ของพระองค์ ส่วนในหนังสือยอห์นในขณะที่เรากำลังดูอยู่แล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะศึกษายอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ด ในขณะนี้ยอห์นเขากำลังอธิบายกับเราว่าสาเหตุที่เขาเขียนอยู่ ที่จะให้เรามีโอกาสเชื่อ ถ้าเราดู ใน ยอห์นฉบับที่หนึ่งบทที่หนึ่ง เขาอธิบายว่าเขากำลังสอนเขาเชื่อเพราะว่าเขาเห็น เขาฟังแล้วก็เขาจับ เขาแน่ใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย เพราะฉะนั้นก็เขาให้เรารู้ที่จะมีสมาธิธรรมซึ่งกันและกัน เพื่อเราความสุขของเรา ที่จะเต็มเปี่ยม ในขณะนี้ก็เมื่อเรากำลังอ่านหนังสือยอห์นหนังสือยอห์นที่จะช่วยเราที่จะพิสูจน์ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นใคร พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า so อาทิตย์นี้นั้นก็อาจารย์ขอให้คุณอ่าน หนังสือยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ด ในทุกๆวันนะอาจารย์ขอให้เรายังอ่านยังอ่านหนึ่งโครินธ์ทีละบท ทุกๆวันแต่ใช้เวลาที่จะอ่านหนังสือยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดนะที่เราสามารถที่จะสอนสอนต่อไปอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ